จะลากันไปด้วยเรื่องของน้องหยาด
น้องหยาดทิพย์ราชปานนะคะเขาบอกว่าอยู่ดีๆก็มีแต่คนเนี่ยสรรหา คำเรียกน้องกันจังไม่รู้เป็นอะไรนะคะก่อนหน้านี้ก็ตั้งว่าเป็นนางเอกละครเย็นแห่งวิกสามพระรามสี่ล่าสุดก็บอกว่าเป็นนางเอกขาลง
เรียกว่า
ก็เห็นว่าน้องเนี่ยไปถ่ายเซ็กซี่ไงกับนิตยสารฉบับหนึ่งก็เลยคิดกันไปต่างๆนานาดูภาพสักหน่อยไหมคะ
หมายความว่ายังไงอันนี้ภาพ
ก็คือพอขาลงแล้วก็ถ่ายเซ็กซี่อะค่ะก็จะได้มีกระแสขึ้นมาอย่างนี้น้องก็บอกว่า
อ๋ออ้างว่าขาลงก็เลยต้องถ่ายสิโทษนะฮะด้วยความเคารพรักกัน
ค่ะค่ะ
อ้ำพัชราภาเนี่ย
โอ้โหเซ็กซี่ตลอด
ยิ่งถ่ายเซ็กซี่แปลว่าขาขึ้นนะ
ใช่ นี่หนูจะถ่ายเซ็กซี่ไม่เห็นมีใครเรียกหนูเลย
ใช่ไหมฮะ ไม่พอ
เออใจเย็นเนาะใจเย็น
เอา
พร้อมนะคะ ไม่ใช่
หนูพร้อมใช่ไหม
ยกแขนโชว์แล้วเมื่อกี้เนี่ย
พวกเราไม่พร้อม
พี่ยุทธอย่าพูดอย่างนั้นสิคะไม่ได้เกี่ยวกับขาลงหรอกหนูว่าจริงๆพอมีกระแสเนาะยิ่งทำให้ดังยิ่งขึ้นนะคะ
ละครเย็นเนี่ยเรตติ้งดีมาก
เลิศสุดพลังเพราะหนูก็ดูตลอดเลยเด็กๆเนาะ
เอาล่ะ ไม่วิ่งเหรอเนี่ยผมเรียกวิ่งตั้งนานแล้วนะฮะนี่วิ่งตั้งนานแล้วนี่ไม่มา เพราะฉะนั้นฟังเสียงของหยาดเขาปิดท้ายก็แล้วกัน
นิดนึงค่ะใช่ค่ะ
ก็ได้รับแต่ feedback ดีอะนะคะ แต่ว่าพอดีก็มีบางกระแสที่พูดแรงเหมือนกันค่ะ ก็ พูดอะไรไม่ได้เพราะว่า มันเสียความรู้สึกอะเนาะ หนูไม่ได้ถ่ายอะไรที่มันเซ็กซี่จนต้องมาด่ากันนะคะ คือคนที่ด่าเนี่ย ช่วยไปเปิดหนังสือดูก่อนได้ไหม แล้วหนูก็มั่นใจว่ารูปปกหนูไม่ได้โป๊เปลือยไม่ได้น่าเกลียดอะ
สวัสดีครับ
แล้วหนูก็อัพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตัดไปเลย